เคยลองเปิดตู้กับข้าวที่บ้านแล้วหยิบอาหารกระป๋องขึ้นมาดูไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋อง ผลไม้กระป๋อง หรืออะไรก็ได้ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าไอเดียแรกสุดของสิ่งเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่ คือผมก็เพิ่งมาเอะใจตอนเห็นบทความชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะภาพในหัวผมตอนแรกคือห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์อะไรแบบนั้น แต่ความจริงมันคนละเรื่องเลยครับ เพราะจุดเริ่มต้นของมันไม่ได้มาจากความสงบสุข แต่มาจากความหิวโหยในสนามรบ และมีเงินรางวัลมหาศาลจากจักรพรรดิ Napoleon เป็นเดิมพัน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ เพราะมันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จอย่างหนึ่งของประวัติศาสตร์เลย คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสภาวะกดดันถึงขีดสุด โดยเฉพาะในสงครามเนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนเตาอบความดันสูง ที่เร่งให้เกิดนวัตกรรมแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเสมอ แล้วเรื่องราวของอาหารกระป๋องนี่ก็คือตัวอย่างชั้นเยี่ยมของสมการนี้เลยค่ะ
งั้นเราจงย้อนเวลากลับไปไกลเลยสิครับ จุดเริ่มต้นนี่คือช่วงไหน ปีอะไรครับ
เราต้องย้อนกลับไปในปี 1795 ค่ะ ยุคที่จักรพรรดิ Napoleon โบนาปาร์ตกำลังแผ่ขยายอำนาจไปทั่วยุโรป กองทัพฝรั่งเศสตอนนั้นยิ่งใหญ่มาก แต่ก็เจอกับปัญหาคอขวดที่ใหญ่มากๆเช่นกัน ซึ่งปัญหานั้นไม่ใช่เรื่องอาวุธหรือแผนการรบเลยค่ะ
แต่เป็นเรื่องอาหารใช่ไหมครับ ผมเคยได้ยินคำพูดอมตะของ Napoleon ที่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่ไม่เคยนึกเลยนะ ว่ามันจะนำไปสู่นวัตกรรมที่อยู่ในครัวเราทุกวันนี้ได้
ใช่เลยค่ะ คำพูดนั้นคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ลองนึกครอบตามนะคะ ทหารเป็นแสนนายต้องเคลื่อนทัพข้ามประเทศเป็นเวลาหลายสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเดือน ในยุคนั้นยังไม่มีตู้เย็น การขนส่งอาหารสดเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เนื้อสัตว์ที่เอาไปก็เน่าเสียในไม่กี่วัน ขนมปังก็ขึ้นรา ผักผลไม้ต้องพูดถึงเลยค่ะ
โห สภาพคงจะแย่มากเลยนะครับ คือนอกจากจะเหนื่อยจากการรบและการเดินทางแล้ว ยังต้องมาเสี่ยงกับอาหารบูดๆเน่าๆอีก
แย่กว่าที่เราคิดเยอะค่ะ ปัญหาเรื่องท้องร่วง โรคบิด หรือแม้กระทั่งโรคลักปิดลักเปิดที่เกิดจากการขาดวิตามินซีเนี่ย เป็นสาเหตุการตายของทหารมากกว่าการถูกฆ่าในสนามรบเสียอีก
โอ้โห
ใช่ค่ะ ทหารที่ป่วยและหิวโหย จะมีขวัญกำลังใจสู้รบได้ยังไงล่ะคะ นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องปากท้องนะ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อความพ่ายแพ้หรือชัยชนะของสงครามเลย
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยว่าทำไม Napoleon ถึงกับต้องลงมาแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วท่านทำยังไงครับ
ท่านทำในสิ่งที่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทำกันค่ะ คือเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาส ท่านประกาศการแข่งขันระดับชาติเลย ตั้งรางวัลนำจับมูลค่ามหาศาลถึง 12,000 ฟรังก์
12,000 แฟรงค์
ใช่ค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นถือเป็นเงินที่เยอะมากๆ ให้กับใครก็ได้ที่สามารถคิดค้นวิธีถนอมอาหาร ให้เก็บไว้ได้นานหลายเดือนหรือเป็นปี โดยที่ยังคงรสชาติและก็คุณค่าทางอาหารไว้ได้ เพื่อให้กองทัพพกพาไปได้ทุกที่
โอ้โห นี่คือการระดมสมองครั้งใหญ่ของประเทศเลยสินะครับ
มันเป็นมากกว่านั้นอีกค่ะ ถ้าเรามองในภาพใหญ่นี่คือการแก้ปัญหาเชิงยุทธศาสตร์หรือ strategic problem โดยตรงเลย ในยุคนั้นกองทัพส่วนใหญ่จะเคลื่อนที่ได้ช้า เพราะต้องคอยหาเสบียงตามเมืองหรือหมู่บ้านที่ผ่านไป
อืม ซึ่งมันก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามคาดเดาทิศทางการเดินทัพได้ง่าย
ถูกต้องค่ะ แต่ถ้า Napoleon มีกองทัพที่สามารถพกเสบียงเคลื่อนที่ไปกับตัวเองได้ล่ะคะ
กองทัพก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น อิสระขึ้น ไปในเส้นทางที่ศัตรูคาดไม่ถึงได้ เหมือนมีแต้มต่อที่มองไม่เห็นอยู่ในมือ
ใช่เลยค่ะ นี่คือการเปลี่ยนเกมสงครามโดยสิ้นเชิงเลย ใครแก้ปัญหานี้ได้ก่อนก็แทบจะกุมความได้เปรียบไว้ในมือนั่นแหละค่ะ
แล้วใครคือผู้กล้าที่มารับคำท้านี้ครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือวิศวกรหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยค่ะ และนี่คือความน่าสนใจของเรื่องนี้ คนที่รับคำท้าและทำสำเร็จคือนิโคลัส อัปแปร์เขาเป็นพ่อครัว เป็นคนทำขนม แล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานผลิตเบียร์
อ้าว เป็นคนจากวงการอาหารเองเลย
ใช่ค่ะ คือเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับอาหารและการถนอมอาหารโดยตรง ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบ
แล้วเขาใช้เวลานานไหมครับ กว่าจะเจอวิธีแก้
นานมากค่ะ เขาใช้เวลาลองผิดลองถูกกับเรื่องนี้นานถึง 15 ปีเต็ม
15 ปี
ใช่ค่ะ ทุ่มเทชีวิตไปกับการทดลองสารพัดวิธีตั้งแต่ปี 1795 จนถึงปี 1809
โอ้โห กับปัญหาเดียว นี่คือความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ และในที่สุดเขาค้นพบอะไรครับ อะไรคือความลับที่เขาเจอ
ความลับที่เขาค้นพบนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ เขาพบว่าถ้าเรานำอาหารไปบรรจุในภาชนะอะไรสักอย่าง ปิดฝาให้สนิทจนอากาศเข้าไม่ได้ แล้วนำภาชนะนั้นไปต้มในน้ำเดือดเป็นเวลานาน อาหารข้างในจะสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีโดยไม่เน่าเสียเลย
อืม ฟังดูคล้ายๆ กับการทำแยมหรือของดองที่คนสมัยก่อนทำกันเลยนะครับ แต่เขาทำให้มันสมบูรณ์แบบขึ้น
ใช่ค่ะ เขาทำให้มันเป็นระบบแล้วก็พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แม้ว่าในยุคนั้นจะยังไม่มีใครรู้จักคำว่าเชื้อโรคหรือแบคทีเรียก็ตามนะคะ สิ่งที่อาแปทำโดยบังเอิญ ก็คือการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วยความร้อน แล้วก็ป้องกันไม่ให้เชื้อใหม่จากอากาศเข้าไปปนเปื้อนได้อีกด้วยการปิดผนึกแบบสุญญากาศ
ซึ่งหลักการนี้
มันล้ำหน้าไปก่อนลุยส์พาสเตอร์ผู้ค้นพบกระบวนการพาสเจอไรส์ถึง 50 ปีเลยนะคะ
สุดยอดเลย แล้วเขาก็ได้รับรางวัลไปใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ในปี 1810 แอป8นำเสนอผลงานของเขาต่อรัฐบาลฝรั่งเศส และได้รับเงินรางวัล 12,000 ฟรังก์ไปครอง เรียกได้ว่าเป็นตอนจบที่สวยงามของความพยายาม 15 ปีเลย ฟังดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงด้วยดีใช่ไหมคะ
ก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ กองทัพได้อาหารเก็บนานสมใจแล้ว แต่เดี๋ยวนะ ผมกำลังนึกภาพทหารในสนามรบวิ่งไปพร้อมกับภาชนะที่ว่านี่ ในตอนนั้นเขาใช้อะไรเป็นภาชนะครับ
คุณตั้งคำถามได้เฉียบมากค่ะ เพราะนั่นคือจุดอ่อนสำคัญของนวัตกรรมขั้นแรกของแอป8เลย ภาชนะที่เขาใช้คือขวดโหลแก้วหนาๆ ที่ปิดด้วยจุกไม้ก๊อก แล้วก็ซีลทับด้วยขี้ผึ้งอีกชั้นหนึ่ง
ขวดโหลแก้ว ในสนามรบเนี่ยนะ แค่นึกภาพตามก็เหนื่อยแล้วครับ มันต้องทั้งหนัก ทั้งเกะกะ แล้วถ้าวิ่งวิ่งอยู่แล้วล้มหรือโดนกระแทกขึ้นมา
ก็แตกสิคะ
นั่นสิ
ปัญหามันอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ในทางทฤษฎีมันสมบูรณ์แบบ แต่อาหารในขวดแก้วมันไม่เหมาะกับสภาพสมบุกสมบันของสงครามเลยแม้แต่น้อย มันหนักเกินไป เปราะบางเกินไป ขนส่งก็ลำบาก
อ๋อ
ดังนั้นแม้อัปแปดจะค้นพบหลักการที่ถูกต้อง แต่ผลงานของเขาก็ยังเป็นเหมือนการพิสูจน์แนวคิดที่ยอดเยี่ยม แต่ยังไม่สามารถนำไปใช้งานจริงในวงกว้างได้
เหมือนกับสร้างเครื่องยนต์ที่ทรงพลังงานที่สุดในโลกได้สำเร็จ แต่ยังไม่มีตัวถังรถดีๆ ที่จะเอาเครื่องยนต์นี้ไปใส่
เทียบได้แบบนั้นเลยค่ะ เขาได้สร้างหัวใจของนวัตกรรมขึ้นมาแล้ว แต่ยังขาดร่างกายที่เหมาะสม ซึ่งนี่เป็นเรื่องปกติของการประดิษฐ์นะคะ น้อยครั้งมากที่เวอร์ชันแรกจะสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่มันคือการเปิดประตูบานสำคัญ ที่ทำให้คนอื่นเห็นว่า เฮ้ยมันทำได้จริงนะ แล้วก็มีคนนำไอเดียนี้ไปต่อยอด
แล้วก็มีคนมาต่อยอดจริง ๆ สินะครับ แถมยังเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของฝรั่งเศสด้วย
รวดเร็วมากค่ะ ในปีเดียวกันกับที่อัพ8ได้รับรางวัลคือปี 1810 ข่าวความสำเร็จนี้ก็รั่วไหลข้ามช่องแคบอังกฤษไปถึงหูของนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษคนหนึ่ง ชื่อว่าปีเตอร์ดูแรน
มาถึงตัวละครสำคัญคนที่สองแล้ว ปีเตอร์ดูแรน เขาทำอะไรที่ต่างออกไปครับ
ดูแรนเป็นคนมีไหวพริบมากค่ะ พอเขาได้ยินเรื่องนี้ เขามองเห็นจุดอ่อนของขวดโหลแก้วทะลุปรุโปร่งเลย เขาคิดว่าหลักการของอเปต้านั้นถูกต้องทุกอย่าง แต่ภาชนะที่ใช้มันผิดที่ผิดทาง
อ๋อ
เขาเลยนำหลักการเดียวกันมาใช้ แต่เปลี่ยนวัสดุครั้งสำคัญ จากแก้วที่เปราะบาง มาเป็นภาชนะทรงกระบอกที่ทำจากแผ่นเหล็กเคลือบดีบุก
กระป๋องดีบุก นี่คือจุดกำเนิดของอาหารกระป๋องที่เราคุ้นเคยกันจริง ๆ แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง หรือที่เราเรียกว่า game changer เพราะกระป๋องดีบุกมันแก้ปัญหาของขวดแก้วได้ทั้งหมด มันเบากว่า ทนทานกว่ามาก ทหารจะโยนมันใส่กระเป๋า จะทำตกพื้นมันก็ไม่แตก สามารถวางซ้อนกันเพื่อขนส่งในปริมาณมาก ๆ ได้สะดวก
สุดยอดไปเลย
ดูแรนจดสิทธิบัตรนวัตกรรมนี้ในเดือนสิงหาคมปี 1810 และนี่คือวินาทีที่อาหารกระป๋องถือกำเนิดขึ้นอย่างสมบูรณ์
กลายเป็นว่าคนที่ทำให้นวัตกรรมนี้ใช้งานได้จริงในสเกลใหญ่กลับเป็นชาวอังกฤษ ไม่ใช่ฝรั่งเศสที่เป็นคนริเริ่ม
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนการแข่งขันทางเทคโนโลยีระหว่างสองมหาอำนาจในยุคนั้นได้ดีมาก ฝรั่งเศสคิดค้นหลักการ แต่อังกฤษนำไปพัฒนาต่อยอด และทำให้มันใช้งานได้จริงในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ กองทัพเรืออังกฤษเริ่มนำอาหารกระป๋องไปใช้เป็นเสบียงหลัก ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถเดินทางในทะเลได้นานขึ้นกว่าเดิมมากเลยค่ะ
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมาเลยนะครับ จากปัญหาของกองทัพคนเป็นแสน สู่พ่อครัวคนหนึ่งในฝรั่งเศสที่ใช้เวลา 15 ปี แล้วก็ข้ามไปที่คู่แข่งในอังกฤษที่มาต่อยอด มันเหมือนการวิ่งผลัดทางนวัตกรรมเลย เอาล่ะ ตอนนี้เรามีกระป๋องที่สมบูรณ์แบบแล้ว ทหารมีอาหารที่ดีกินในสนามรบ ทุกอย่างดูจะลงตัวแล้วใช่ไหมครับ
มันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ประวัติศาสตร์มักจะมีมุมตลกร้ายซ่อนอยู่เสมอค่ะ
ตลกร้ายยังไงครับ ผมเริ่มรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆ คือตอนนี้เรามีอาหารอยู่ในกระป๋องโลหะที่ปิดผนึกอย่างดีแล้ว แต่เดี๋ยวนะครับ แล้วเขาจะเปิดมันออกมายังไงล่ะ
อะไรนะคะ คือเรื่องที่พีคที่สุดของประวัติศาสตร์ทั้งหมดนี้ มนุษย์เราคิดค้นกระป๋องได้สำเร็จในปี 1810 แต่กลับลืมคิดค้นที่เปิดกระป๋องค่ะ
อะไรนะครับ จริงเหรอครับเนี่ย แล้วมันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะมีคนคิดที่เปิดกระป๋องขึ้นมา
น่าจะไม่น่าเชื่อค่ะ ที่เปิดกระป๋องชิ้นแรกของโลก ถูกประดิษฐ์ขึ้นในอีก 45 ปีต่อมา
45 ปี
ใช่ค่ะ คือในปี 1855 โน่นเลย
45 ปี หมายความว่าเกือบครึ่งศตวรรษที่คนมีอาหารกระป๋องแต่ไม่มีวิธีเปิดมันโดยเฉพาะเหรอครับ โอ้โห แล้วทหารในยุคนั้นเขากินกันยังไงล่ะนั่น
พวกเขาต้องใช้วิธีแบบลูกทุ่งสุดๆ เลยค่ะ คำแนะนำที่ติดมากับกระป๋องในยุคแรก ๆ คือให้ใช้สิ่วกับค้อนตอกเปิดเอา
สิ่วกับขอน
ใช่ค่ะ ส่วนพวกทหารในสนามรบก็ใช้อุปกรณ์เท่าที่มี คือใช้มีดพกเล่มหนาๆ พยายามงัดแงะ ใช้ดาบปลายปืนกระแทกหรือเจาะ หรือวิธีที่โหดที่สุดก็คือเอาขวานจามลงไปตรงๆเลย
พระเจ้า แค่จะกินถั่วกระป๋องสักมื้อ ต้องใช้พลังงานเหมือนกำลังจะไปออกรบเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ทั้งน่าทึ่งและน่าขับในเวลาเดียวกัน นี่คือตัวอย่างที่คลาสสิกมากของสิ่งที่เรียกว่า นวัตกรรมไม่สมบูรณ์หรือ incomplete innovation คือผู้คิดค้นมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่การแก้ปัญหาหลัก ซึ่งในที่นี้คือการเก็บรักษาอาหาร จนมองข้ามปัญหาที่จะตามมานั่นก็คือ การเข้าถึงหรือการใช้งาน
เหมือนสร้างประตูเซฟที่แข็งแรงที่สุดในโลก แต่ลืมทำลูกบิดประตูหรือรหัสเปิด
เทียบได้แบบนั้นเป๊ะเลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ดีนั้นต้องคำนึงถึงประสบการณ์ของผู้ใช้ หรือ user experience ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ใช่แค่คิดว่าทำของให้เสร็จก็พอ แต่ต้องคิดด้วยว่าคนจะใช้งานมันได้อย่างสะดวกสบายได้อย่างไร
อืม
เป็นบทเรียนสำคัญที่แม้แต่ในยุคนี้นักออกแบบผลิตภัณฑ์ก็ยังต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอค่ะ
ต้นจากปัญหาคอขวดของกองทัพ Napoleon นำไปสู่การค้นพบหลักการโดยพ่อครัวชาวฝรั่งเศส Nicolas Appert ในรูปแบบขวดแก้วที่ยังไม่สมบูรณ์ ก่อนจะถูกคู่แข่งชาวอังกฤษอย่าง Peter Durand พัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นกระป๋องดีบุกที่ใช้งานได้จริง แล้วก็มาสะดุดกับปัญหาตลกร้ายคือไม่มีที่เปิดไปอีกเกือบครึ่งศตวรรษ ใครจะไปคิดว่าของธรรมดาธรรมดาในครัวเราจะมีประวัติศาสตร์ซับซ้อนขนาดนี้
เรื่องราวนี้ทำให้เราต้องกลับมามองสิ่งของรอบตัวในมุมใหม่เลยนะคะ มันทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อ ลองนึกดูสิคะว่า นวัตกรรมธรรมดาธรรมดาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ อย่างเช่นซิปบนเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งคลิปหนีบกระดาษบนโต๊ะทำงาน มันอาจจะมีเบื้องหลังเป็นเรื่องราวการแข่งขันระดับชาติ หรือความจำเป็นในสนามรบที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่ก็เป็นได้เหมือนกัน มันทำให้ของใช้ในชีวิตประจำวันดูมีเรื่องราวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ